แฟนมาขอเลิกนะคะ ขอหย่านะคะ บอกว่าหมดใจจากเราแล้วนะคะ ให้เรารีบทำห้าสิ่งนี้ค่ะ เพราะการที่วันนี้ค่ะ แฟนสามีเราอะค่ะ เขามาบอกเลิกกับเรา เขาบอกว่าเขาไม่อยากไปต่อจากเราแล้วค่ะ ส่วนหนึ่งนะประเด็นแรก ๆเลยที่เขามาพูดคำนี้กับเราอะเพราะว่ามันมี ระยะของการที่ทะเลาะกันบานปลาย แล้วตกลงกันไม่ได้นะคะ มีการทะเลาะแล้วทำให้ไปส่งผลกระทบต่อจิตใจเขาไว้แบบรุนแรง อันนี้คือประเด็นเบื้องต้นค่ะ ที่วันนี้เขาขอเลิกขอหย่าและบอกว่าไม่อยากไปต่อและหมดใจ แต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่คุณต้องรู้ก็คือว่าการที่วันนี้เขามาบอกว่าเขาหมดใจจากเราแล้วแหละในระดับจิตใต้สำนึกเนี่ยเขายังมีความเสียดายในตัวเราอยู่ แต่ทั้งนี้ค่ะ ทั้งตัวเราเองและตัวเขาเองก็ไม่รู้ค่ะ ว่ามันมีสิ่งนี้ค่ะ ซ่อนอยู่ เพราะตัวเราเองก็ไม่สามารถกระตุ้นความเสียดายนั้น ดึงขึ้นมาได้ค่ะทำให้ตัวเราเนี่ยทั้งตัวเราแล้วก็เขาเนี่ยก็พลาดโอกาสที่จะไปกันต่อนะคะ แบบง่ายๆ ซึ่งสิ่งที่จะทำให้กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อได้ มันจะต้องเกิดจากการที่ตัวเราไปกระตุ้นสมองเขาค่ะ ให้หลั่งสารแห่งความสุขกลับมาได้อีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีแต่สารความเครียด ความกดดัน ความกลัว ความโกรธ ตรงนี้เมื่อถูกกระทุ้งมากๆ จะทำให้สมองถูกกระตุ้นให้หลั่งสารแห่งความเครียด ซึ่งมนุษย์เราจะถูกกระตุ้นสารตัวนี้ไม่ได้นาน ยิ่งถูกกระตุ้นมากๆเข้า จะทำให้สมองเกิดอาการต่อต้าน ผลักไสให้ตัวเราเนี่ย ให้ตัวเขาอะออกไปหาพื้นที่สบายใจ ออกไปหาคนที่นั่งฟังเยอะๆที่อื่นที่ไม่ใช่เรา และส่วนใหญ่เวลาที่เราเจอเหตุการณ์นี้เรามักจะพลาด พอเขามาขอหย่าขอเลิก เขาบอกว่าหมดใจเขาไม่รักเราแล้วเนี่ย เรามักจะใช้วิธีการ reaction ที่เป็นการไปค้านกับสมอง เป็นการทำในสิ่งที่ทำให้สมองเกิดอาการ ผลักตัวออก อยากถอยห่าง นั่นก็คือการที่เราไปวิ่ง ตื้อทำดี ตามง้อ อ้อนวอน ให้ในสิ่งที่ปกติเราก็ไม่เคยให้ สิ่งนั้นไม่ได้ช่วยทำให้เขา อยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับเราต่อ แต่มันยิ่งเป็นการไป confirm ว่าเขาทำถูกต้องแล้วที่เขาต้องบอกเลิกกับเรา และสิ่งที่จะทำให้เขาอยากกลับมาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปตื้อวิ่งตามง้อขอร้องนะคะ นั่นก็คือจิตวิทยาที่ไปกระตุ้นสมองให้เขาเกิดความรู้สึกดีกับเราอีกครั้งค่ะ ซึ่งมันจะไม่ใช่จากการที่เราวิ่งเข้าหาเขานะ แต่คุณจะต้องไปสร้างนะคะ คุณจะต้องไปสร้างจิตวิทยาตัวหนึ่งที่ทำให้เขาอยากที่จะวิ่งหาคุณ มันจะต้องเป็นการ reaction ที่เป็นการกระตุ้นให้เขาอยากจะวิ่งกลับมาหาคุณเท่านั้นค่ะ สิ่งนี้นะคะครูไม่สามารถที่จะบอกว่าคุณต้องทำข้อหนึ่งข้อสองเพราะสุดท้ายแล้วมันจะต้องเกิดจากการที่ตัวคุณจะต้องไปล้างพลังงานด้านลบในตัวคุณที่เคยเป็นผีบ้าเป็นปีศาจร้าย ในระดับจิตใต้สำนึกที่ตัวเราเป็นคนไปฝัง ให้สมองของเขาเกิดอาการจดจำพฤติกรรมของตัวคุณ คุณต้องไปล้างภาพนั้นออกให้ได้ก่อน ซึ่งแน่นอนค่ะสถานะที่ถูกบอกเลิกถูกขอหย่าเนี่ยมันจะเป็นสถานะที่บานปลายมากที่สุดแก้ยากกว่าสถานะที่มีการนอกใจหรือมีมือที่สามหรือมีเมียน้อยเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ส่วนใหญ่ตัวผู้ชายเขาจะเกิดความมั่นใจว่าเขาไม่ต้องการคุณแล้วแต่คุณจะต้องไปสร้างสถานการณ์ที่สองค่ะคือจิตวิทยาที่เป็นการสักสมองให้เขารู้สึกว่าเขาคิดผิด คุณต้องไปทำในจุดนี้นะคะสิ่งนี้อย่าไปทำถ้าคุณคุณยังไม่มีจิตวิทยาอะไรมากพออย่าไปทำให้ปัญหาบานปลายเพราะมันจะทำให้ปัญหานี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะคะเช่นการไปยุ่งกับมือที่สามการไปชวนทะเลาะการไปวิ่งตามเฝ้าตามทื้อตามตื้อเขาตามสถานที่ทำงานหรือที่ต่างๆเช่นการไปดักพบเจอแบบนั้นไม่ได้นะมันจะเป็นการทำให้เขารู้สึกว่าเขายิ่งอยากหมดใจกับตัวเราอะมากยิ่งขึ้นค่ะบางคนคิดว่าใช้วิธีการทำให้เขาหึงหวงนะคะโดยการแบบทำเป็นลักษณะว่าเหมือนกับเราอะไป ทำเช่นการไปเข้าสถานที่ที่เป็นอโคจรหรือว่าไปสถานที่ที่มีแบบผู้ชายรายล้อมแบบนี้ไม่ได้นะมันจะทำให้ตัวเราอะกลายเป็นคนที่ลดเกียรติลดค่าลดศักดิ์ศรีตัวเราไปทำให้ยิ่งการทำให้ยิ่งยิ่งไปทำให้ confirm ว่าตัวเราเป็นคนที่ด้อยค่าตัวเราเองแล้วเขาทำถูกแล้วที่เขาต้องเลิกกับคุณ เป็นสิ่งที่เขาคิดผิดและมันไปกระตุ้นความเสียดายในจิตใจของเขาในระดับจิตใต้สำนึกออกมาได้ตรงนี้แหละค่ะที่สุดท้ายเขาจะเป็นฝ่ายมาวิ่งตามคุณอีกครั้งค่ะ และแน่นอนค่ะในจังหวะนี้นะคะเป็นจังหวะที่คุณควรที่จะงดวิ่งตามค่ะแต่หน้าที่ของคุณไม่ใช่การนิ่งเงียบไม่ใช่การที่ไม่ทำอะไรเลยค่ะถ้าคุณอยากได้หัวใจเขากลับคืนมาคุณจะต้องไปปฏิวัติตัวเองใหม่ในสิ่งที่ตัวเราอ่ะเป็นคนที่ไปทำให้สถานการณ์แบบนี้มันบานปลายอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เหนื่อยเพราะมันเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่ผู้หญิงพัฒนาตัวเองหรือผู้หญิง มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงระดับในระดับพื้นฐานที่ผู้หญิงทุกคนต้องทำถ้าคิดจะมีคู่ที่ดีถ้าคิดจะมีสามีมีเอ่อมีครอบครัวที่ดีเขาทำกันทุกคนค่ะแต่เราไม่ได้ทำเราละเลยจนทำให้ปัญหามันบานปลายมาถึงขนาดนี้ ยังไงครูอ้อก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังเจอปัญหานี้ค่ะยอมรับค่ะช่วงแรกมันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันแก้ไขไม่ได้มันแก้ไขได้แต่เราต้องแก้ไขให้ถูกจุดค่ะแล้วคุณจะได้ความรักที่ดีค่ะกลับมาใหม่ได้เสมอค่ะ